ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน ไอ จี กันนะครับ โดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับผม ก่อนอื่นนะครับใกล้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม พิมพ์ค้นหา เค เอ็ม Social นะครับผม เพื่อนๆจะเจอลิงก์นะครับ แล้วก็กดเข้าลิงก์ไปเลยครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผม เราก็สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผม ก็กดที่สมัครใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆมากรอกชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านนะครับผม อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ Gmail ในการสมัครสมาชิกเว็บได้นะครับแบบง่ายๆเลย และเมื่อเรามาสมัครกันเสร็จแล้วนะครับ เรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยดีกว่า เพื่อนๆเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผม สังเกตที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ รวมอยู่ตรงนี้เลย ให้เราใช้งานกันได้แบบง่ายๆนะครับผม ส่วนด้านขวามือบนนะครับ ก็จะเป็นยอดเงินในบัญชีนะครับ ถ้าหากใครมาเข้ามาใช้งานครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีนะครับ ให้เรามาเติมเงินก่อน ก็ต่อไปเรามาเติมเงินกันครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผม ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี สอง ช่องทางนะครับในการเติมนะครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลย แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ จะ Bitcoin จะ Ethereum เพื่อนๆก็ใช้ได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนคลิกเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ กดยอดเงินเข้าไปนะครับ กดจ่าย เว็บไซต์ก็จะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆสแกนชำระได้เลยนะครับผม แล้วมาเรามาเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับ เรามากดออเดอร์กดสั่งออเดอร์กันดีกว่าครับผม เพื่อนๆนะครับ มากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม เพื่อนๆดูที่หมวดหมู่และบริการนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มยอดไลค์ใน ไอ จี กันนะครับผม เพื่อนๆก็มาเลือกที่หมวดหมู่เลยนะครับผม ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เห็นนะครับผม เรามาเลือกที่ ไอ จี นะครับ แล้วก็หาคำว่าเพิ่มถูกใจนะครับผม หรือถูกใจ อ่า นี่ครับ แล้วก็มาเลือกที่บริการนะครับ ก็จะมีหลายราคาหลายความเร็วนะครับ ให้เราเลือกใช้ ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผม มาที่ด้านล่างนะครับ ช่องลิงก์และช่องจำนวนนะครับ ช่องลิงก์ให้เพื่อนๆอ่านำลิงก์ของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ มาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม ส่วนช่องจำนวนก็ครับ ก็คือยอดไลค์นะครับที่เพื่อนต้องการจะเพิ่มนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าโพสต์นะครับ โดยผมจะวันนี้ผมจะเพิ่มโพสต์นี้นะครับผม มีอยู่ ยี่สิบ ไลค์นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับมา copy ลิงก์ตรงนี้เลยครับนำมาใส่ที่ช่องลิงก์นะครับ เติมจำนวนเข้าไป ผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เมื่อเพื่อนๆเติมเสร็จแล้วนะครับผม เว็บก็จะแสดง เว็บไซต์ก็จะแสดงนะครับ ค่าใช้จ่ายกับเวลาเฉลี่ยออกมานะครับผม เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดส่งออเดอร์ได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์นะครับจะแสดงข้อความมาว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับผม และเมื่อเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะเช็คประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าสถานะออเดอร์ของเพื่อนๆนะครับ ก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะแสดงประวัติออเดอร์เพื่อนๆที่ผ่านๆมานะครับผม โดยออเดอร์นี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดสั่งไปนะครับผม สถานะก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนทางเลขออเดอร์ก็จะอยู่ซ้ายมือทางนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่ารหัส หากเพื่อนๆนะครับ ชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับ ใช้งานเว็บไซต์ของเราได้นะครับผมโดยกดมาที่แนะนำเพื่อนนะครับผม แล้วก็ copy link ในนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนๆใช้งานได้เลยนะครับผม มีอัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดออเดอร์หรือว่าเติมเงินนะครับ เพื่อนๆสามารถมาติดต่อแอดมินได้นะครับ ที่ช่องด้านซ้ายมือนะครับที่ติดต่อแอดมินนะครับผม เพื่อนๆนะครับมากดที่หมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาของเพื่อนๆออเดอร์การชำระเงินนะครับ แล้วก็แจ้งปัญหานะครับผม ใส่เลขออเดอร์เข้าไปนะครับผม แล้วก็พิมพ์ข้อความหาแอดมินเลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไร เพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับผม โดยตอนนี้นะครับโพสต์มีอยู่ ยี่สิบ ไลค์นะครับผม เราลองมา refresh หน้ากันดูดีกว่าครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะ อ่ายอดขึ้นมาแล้วนะครับผม ค่อยๆขึ้นมาเลย ตอนนี้เป็น เก้าสิบ ไลค์แล้วนะครับผม ถ้าหากเว็บไซต์นะครับเอ่อเพิ่มมายังไม่ทันทีนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผม อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมา และถ้าหากยอดเกินมานะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจอีกนะครับผม ทางเว็บไซต์ก็อาจจะแถมให้นะครับผม ใจดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับเอ่อเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ค้นหาเว็บไซต์เราไม่เจอนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ